สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูไข่นะคะ ไข่นี่มีคุณค่าทำอาหารได้หลากหลายสารพัดประโยชน์เลยนะคะ ทั้งของหวาน ขนมเค้ก ของหวานของคาวก็ทำได้หมดนะคะ แต่เมนูง่ายสุดก็คือไข่เจียว วันนี้เราทำไข่เจียวที่เพิ่มคุณค่าให้มานิดนึงนะคะ นอกจากไข่เจียวธรรมดาที่เราเจียวง่ายๆ วันนี้เราก็เพิ่มรสชาติให้มีสีสันมีผักไปด้วยนะคะ เราใส่ไข่ต่อไข่ตามปริมาณ ตอนนี้เราใช้ไข่สี่ฟองนะคะ แล้วก็หั่นฮอทดอกลงไปเป็นชิ้นตามชอบนะ แล้วเราก็มีกะหล่ำปลีนะคะ เพิ่มผักเพิ่มวิตามินไปด้วยนะคะ ได้โปรตีนได้วิตามินนะคะ ตอกไข่ลงไปนะคะ ก็เปลี่ยนเราจะเปลี่ยนไข่เจียวธรรมดาให้มันมีสีสันน่าทานมากขึ้นนะคะ เราก็เทที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ฮอทดอกเพิ่มผักไปอีกนะคะทีนี้เราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ส่วนมากเราจะใช้น้ำปลาไปหน่อยใส่ซอส วันนี้เราใช้ใส่ซอสหอยนางรมไปนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ แล้วแต่ชอบ แต่นะก็ใส่น้ำไปด้วยบีบมะนาวไปนิดนึง เราก็จะได้รสชาติที่มันแปลกไปกว่าเดิมนะคะ เพิ่มความอร่อยให้ไข่เจียวได้มากขึ้นดูว่าเราจะต้องมาตีไข่นะคะ ตีไข่ให้เข้ากัน ผสมไข่ เครื่องปรุงที่เราให้ ผสมมาแล้วก็ให้มันเข้ากัน ดีให้มัน เราก็ใช้ช้อนส้อม คนๆไข่ให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้เราได้โปรตีนแล้วก็ได้พลังงานสูงด้วยนะคะ ไขมันก็ไม่ได้อ้วนเสมอไปนะคะ มีส่วนให้ผิวพรรณชุ่มชื้นด้วยนะคะ ไม่แห้งเกินไป ทีนี้เรามาดูเรื่องเตรียมกระทะนะคะ เราให้กระทะ น้ำมันเดือดนะคะ แล้วเราก็เทไข่ที่เราเตรียมไว้เข้าไปนะคะ เจียว ให้สุกนะคะ เพราะว่า นี่เพิ่มความหนาไปก็จะใช้เวลานิดนึง ลองทำดูนะคะ เรากินอาหารเช้ากันง่ายๆนี้ ได้อิ่มถึงเที่ยงเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ กินกับข้าวตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ ก็อาหารไม่เยอะทำง่ายๆนะคะ เมนู ง่ายๆแต่อร่อยนี่ เป็นแบบฉบับที่นานา ถนัดเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปเมนูไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แบบไหนไข่เจียวพันล้านไข่เจียว เพิ่มคุณค่าให้อาหารก็ ทำได้ตามใจไม่จำกัดเลยนะคะ แล้วแต่ไอเดีย แล้วแต่สูตรนะคะ การเกลี่ยไข่ไม่ให้ไข่มันไหม้ไปเราก็จะ ใช้ไฟปานกลาง อันนี้เราใช้กระทะไฟฟ้าใน ครัวสำเร็จรูปนะคะ ก็ พลิกไข่นะคะ พลิกไข่ การพลิกไข่ให้มันได้สวยนี่ก็เป็นศาสตร์และศิลป์อันหนึ่งเหมือนกันนะคะ จะผลัก พลิกให้มันอยู่ทรงสวยนี่ก็ต้องใช้ตัวช่วย ช้อนมาช่วย หรือทัพพีมาช่วยนะคะ อันนี้ก็ได้ ไข่ออก มา ไหม้แต่ไม่ได้ไม่ได้ไหม้มากนะคะ ออกแดง แล้วก็ไข่หนานุ่มน่าทานนะคะ ลองทำดูนะคะ จากทำเมนูไข่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ เช้านี้เรามาเติมพลังก่อนไปทำงานกับนานานะคะ นี่อร่อยยั่วๆ อร่อยจริงๆนะคะ ลองทำดู เราก็ได้รสชาติใหม่ที่ไม่จำเจไม่น่าเบื่อ ได้ฮอทดอกได้เพิ่มเหมือนชีสซอสเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เมนูไข่เจียว ง่ายๆแต่อร่อยกับนานาลูกอิสานนานา channel นะคะ